สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีอยู่ในช่องโอมสุรศักดิ์รถแห่เจริญศิลป์ครับ วันนี้เรามาเจอกับพี่ฟุกพงศธรกับน้ำตาลกาญจนานะครับ จากอุบลราชธานีนะครับ นี่ก็นั่งใส่แว่นตาบูอยู่ครับ แม่งวันเหลือตอม <laughs> บูดแล้วครับบูดแล้ว อาบน้ำไปเนี่ย
อาบเลย
น้ำตาลอาบน้ำครับ
เจ้าของมาทวงเจ้าของพุ่น
<laughs> ผมก็อาบแล้วผมก็อาบแล้วปกติผมจะอาบตอนแรกครับแต่ว่ามื้อนี้จะกลับบ้านไปทำธุระก่อน ไปหาผู้เฒ่าทางบ้านกันครับเพิ่นคิดฮอดแล้ว
ข้อยก็อยากกลับอยู่เด้
เรื่องไหน
บอกพ่อมื้อเช้าแล้วว่าตอนสิกลับบ้านแล้วเฮ็ดจังซี่
บ่กอก <laughs> เลยบ่ได้กลับผมก็สิกลับจัก2มื้อนะครับ เดี๋ยวเตรียมกระเป๋าไว้แล้ว เป้ใบน้อยๆของเรานะครับพร้อมเดินทาง ทั้งคนก็เฮ็ดรถอยู่ครับแต่ว่าก็ขออนุญาตลาครับบ่ได้เฮ็ดซอย ให้ช่างหลายเพิ่นเฮ็ด ช่างหลายครับจานปื้มเราอยู่จานเน็กไปแล้ว
ยังไม่เขียนกำลังสิกลับบ้าน
ฮะ สิกลับจังไดเอามาไปบอกคน จานฟุกได้กลับบ่ กลับจานฟุกว่าหลังปีใหม่เที่ยเดียว
ซื้อเบิ่งปฏิกิริยาแล้ว
เรื่องปฏิกิริยาน้ำตาลก็จะกลับนะครับพอดีทางผ่านผมครับเดี๋ยวแวะส่งครับ
ผ่าน
คนละฝากเลยผ่านไปประเทศลาววะ
อุบลลูกอุดร มันก็อู้คือกันอยู่เด้ล่ะ
ที่ไปกาฬสินธุ์เลยทานผู้ติดอุดรคือเก่า น้ำตาลจะไปบอกพ่อว่ากลับบ่ นี่อันนี้ก็เป็นวันที่เมื่อนี้วันที่เท่าไหร่วะ18มั้งครับน่าจะเป็นวันที่18บ่ถ้าผมจำไม่ผิดผมก็ หลงมือหลงเว้น
ตอนหน้าเพิ่งเปิดเลย เปิดเลยสอง
ทีมงานสร้างลายครับ
เป็นแล้วว่า
ไปครับ กำลังไล่น้ำมันครับ มันต้องไล่น้ำมันก่อน
รถเสื้อไป
กดแชร์เลยครับบ่เป็นหยัง
มันสิตัด
ถือว่ามันขึ้นเร็วกว่าทุกรอบได้เนี่ย เป็นว่าครับ
บ่
<laughs> ผมรู้สึกไปเองวะ มันได้ไปฝืดช่วงที่ขึ้นที่ฮอดน่ะ
ก็รู้สึกเอง
เดินเขาไม่เยอะค่ะ เท้าขึ้นเขาก็เวลาเนี่ยเขาได้เติมเต็มเลยกัน เพราะว่ามันเหนื่อย ตอนเติมแม่ตอนเติมแบบ นี่ เติมเต็ม
กด
มันหัว
ปรับปรุงระบบไฮดรอลิกครับ
มันหัวอยู่วะหั่น
มั่ว
ในห้องเรารอห้องเครื่อง
มองจะมองเปลี่ยนไอ้ มองเปลี่ยนอันนี้ไหมเปลี่ยนอิหยังอ่ะ เปลี่ยนลูกยางโอลีน
โอ้โหไปซื้อร้านให้โดยเฉพาะเลย ร้านแท็กเตอร์
อันนี้เพิ่นเอามาแต่ร้านยังให้เฮาครับเนี่ย
ร้านแท็กเตอร์เลย
ว่าสร้างรถแห่เพิ่นนี่ไหม
โอ้
<laughs> คือหัวดีแท้
โอ้โหถูก
ครับ
โอ้ย เบิ่งโซ่เขาเนี่ย
นี่แหละบ่เนี่ย
โซ่มันจะทับ รูปเลย เอาเขาในร่องข้างในเด้บ่แม่น สีทับสีปูดเลยเด้
<laughs> ประสบการณ์ตรง
เอาละบ่ ต้องเลื่อนหาไอ้เสื่อมเหล็กเอาไว้กอไว้
ครับ
เหล็กน้อยๆพอได้กอ
ว่าพี่เข็มเรามีประสบการณ์แล้วครับ
สีแตกแล้ว
<laughs> สีแตกปั้วเลย
ที่ได้มาเรียนให้ผมยามใดนี่ หลายแนวอยู่เด้
ครับ ผมรู้สึกว่ามันมอนกว่าเก่าด้วยเนี่ย ปกติก่อนนี่ขึ้นมันนี่กึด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 มาครับ มันดิ
นี่เติมไม่เติมเลย
สร้างมาเฮ็ดหยังนี่
อันเฮ็ด ให้เดาลูก
ไฮดรอลิก
ผมว่ามันมอนขึ้น
บ่เฮ็ดเจ้าของบ่แล้วเจ้าของเฮ็ดเองคือเก่า
ครับ แม่นได้มาเฮ็ดได้มาซ่อมเอง
โอ้ยมันบ่มีเลย
ก็เลยบ่กล้าบอกว่าสิเมื่อ
กำลังซีเรียส ฮะเออเว้าจั่งซี้ล่ะคนจั่งมัก
นี่แหละจังว่าอัน ทีมงานที่เมื่อกับ บ่ได้ให้อันปากันเมื่อเห็นว่าอาจารย์เนกรักเมื่อบ่ฮู้เลยจักตัวใดเป็นตัวใด
ครับ
มันหลายคนช่วยกันจับ โดดบ่ทันแล้ว
จำต้องแบ่งกันจำหน้าที่แต่ละส่วน
เดี๋ยวมื้อนี้น้ำตาลมาล้างอันนี้เด้อ
น้ำตาลล้างรถล้างไฮดรอลิก
ว่าสิมาลาเมื่ออยู่ได้เฮ็ดเวียกจ้อย
<laughs>
เอ้ย
มาลาพ่อเมื่อติ
เออพ่อซื้อพิซซ่ามาให้อยู่หลังรถเฮ็ดเวียกเด้อมื้อ
อยู่ไหนพ่อ โอเคแล้วบ่เมื่อก็ได้
อยู่หลังรถ เออ อยู่หลังเอาไปเอามาสู่ไอ้โอมกินกับอัน
โอ้เราไปเมื่อบ่ต้องให้เรากิน
สร้างหลายอยู่ ฮะ
ให้เราไปเปลี่ยนชุดดูต่อ
เอ้า
นี่แหละคือจังหวะนี้มันเต็ม
เตรียมเป็นสิบ่เป็นหยังแม่นบ่
แม่ครับเต็มแล้วมันจะหล่นออก
ซั่นก็แสดงว่าต้องไล่เก็บเติมหมดทุกอัน
แม่ครับไล่ไม่ไปเลย
แม่น
ไล่ไม่ไปเลยครับ
ก็คือตอนที่ตอนนั้นมันเปิดมันฝืดนะครับมันสิเป็นกึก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 คือยังมันบ่
จังหวะดันมัน
แม่นจังหวะแบบมัน
balance มันบ่
ลั่นเป็นแบบว่า ว่าง่ายคือมันเป็นฟิวๆอ่ะ มันบ่ smooth ขึ้นแบบนี้ ครับผมรู้สึกว่ามันม่วนขึ้นนะครับเนี่ยความรู้สึกอะ ปกติมันสิแบบว่าเป็นฝืดเป็นกึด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  แล้วกดค้างนี่ตัดไปละ
แล้วมันก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ
ยอดเลย
อืม นี่ละเป็นจั่งซี้ล่ะครับ นี่คือจังห
ดันเบิดคันแล้วเลย
วะฝืดมัน แล้วมันก็สิตัด นี่แหละครับก็ได้มาปรับปรุงแก้ไขเอาเอง
ปิดแล้วบ่ปิดฝาแล้วบ่ ดันเบิดคันแล้วรถ ตามจอย
อาสิสร้างมันอาสิตัดมันสิตัด
โดน
<laughs>
มันฝืดไปเลยวะ
แม่นมันเปื่อย มันเลยตัด
เขาเจ้าว่าสิเปลี่ยนตัวใหม่ให้บ่ครับ
เดี๋ยวไอ้ ลองบางที
คนละรุ่นบ่
ลองหลังจากที่ว่าเขาออกมาแล้วเราไปล้างออกเลิก นี่มึงเอาตัวเด็ก
อย่าว่าฟิวขาดเลย บ่ตีบ่
ตัดครับตัด นี่บรรยากาศ ช่วงสายๆครับ ก่อนที่เดินทางกลับนี่ก็สิเป็นคลิป อยู่โดมมัน ก็สิบ่ได้อาจสิบ่ได้ลงคลิปไปหลายมื้อครับว่าจะน่าสิกลับบ้าน ครับเอา
เข็มได้จังได
มาแต่ไสอีกเนี่ย
ทิมให้เข็มได้จังได
<laughs> กลับสองมื้อนึง
เดี๋ยวโทรเอิ้นไอ้เนี่ยกลับมาเดี๋ยวนี้
มีจานปื้มอยู่กับพระเอกฟุกพงศธร
เฮ็ดกูก็ยิงจุดๆๆๆอยู่หั่น
โอ้โหโหโห
บิน พร้อมบิน พร้อมบิน
โอ้ยเฮ็ดเถอะ เขากำลังศึกษากับรีโมทอยู่
แม่นที่แรกเพิ่นก็กดเป็นแล้วล่ะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้กดจักเที่ยเพิ่นก็เลยลืม
แม่น
โอ้
ใจสิขาดแล้วเอ
ใจสิ้ขาด
ย
ลมก็จะแม่นเป่าผมโอ้
เอาเสร็จมาอีกแล้วติ หัวมาใส่
ครับ
โอ้บ่ลงเลย
ทีมงานสร้างหลายครับ
ถอดตัวนี้ออก เอาสลับออกดึงขึ้นมาลองกด
ลองลอง
ใหญ่อยู่
ได้เอาตีนสร้างลงไหมครับเนี่ยโอ้ลงกันหลอนมา
ลงแล้ว ตัดอีก ฝืดกว่าเก่าอีก
ฝืด ครับบรรยากาศอยู่โดมสำนักงานเจริญศิลป์ครับ มันว่างๆก็ปรับปรุงรถแห่ไป แต่ก็สิมาถ่ายคลิปว่าผมสิกลับแล้วอันนี้ก็สิเป็นคลิปอยู่โดม
ขันแหน่สวรรค์
นี่ก็
เขาแกะ ประกอบเลย
บ่แต่มันเป็นไหนดูสิ ไอ้มันเปิดบ่ได้
เกมก็มาแต่เช้าๆครับมาเบิ่งเฮ็ดรถเบิ่งรถ
มันเป็นอยู่
ปรับปรุงเพื่อปีใหม่จะได้บ่มีปัญหานะครับ
มา
บ่
ก็ต้อง
มันเฟื่องต้องเนี่ย
ใส่ตัวลิ้นใส่ยังไงมัน เอากลับมา
ว่าไงสร้างประเทศมาอาจสิบ่ถูกใจเราปานใดเราก็มาปรับปรุงเอา
เอา
เฮ็ดให้มันเหมาะสมกับที่เราใช้งาน
เออมึงต้องมีที่หมด
เอาช่างมาเฮ็ดเองนะครับเสียเงินเพิ่มจ่ายเองเฮ็ดช่าง ซื้อนั่นซื้อนี่มาเฮ็ดเอาเอง
โอ้ย
บ่รุดมือเจ้าของ
บ่
บ่น่าสิเฮ็ดรถแห่เองละหน่วยสอง เฮ็ดเองศึกษาอยู่เฮ็ดเองแล้ว
เรียกว่า มัน ไอ้คืนนี้ก็มัน คืนนี้เนี่ย
ได้
บอกว่า
แล้ว
ลด
3 นาทีแล้วมันจะเก็บแล้ว
รถด้วย
ลอง
ตัวไหนสาวกัน
มันเขา ว่าตัวนี้จะเร็วกัน เร็ว มันกับเร็วกัน
ตัวแดงอ่ะ
ลองมันขอบคุณเรา
สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละครับพ่อๆแม่ๆ FC รถแห่เจริญศิลป์
แสดงว่า ทุกท่านมีปัญหาเนาะนี่แหละ
มาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง ก่อนสิกลับบ้าน
มันก็เลยมันอุปราช
ครับ
แสดงว่าตัวนั้น
ตัวนั้นดี
ตัวนั้นดันตัวนี้เข้าถ้าตัวนั้นบ่ดันคือตัวนี้บ่เข้าเลย
เนี่ยจะว่ามันต่างไงแต่ว่ามัน
ตัวนี้เราของแบบ
แมน คือตัวนี้แหละมันต่างกัน
ยังเป็นกำลังสร้างมาเปลี่ยน
ที่แรกใส่ตัวเดียวครับ ที่แรก ตอนเอารถมาใส่งานที่แรกมีแค่ตัวนั้นตัวเดียว แล้วก็ขึ้นเร็วปกติ
ลองกดออกไหม
แต่ว่าบ่ออก ดัน
ต้องออก
บ่ออกอะ
กดแชร์ว่า
สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้นะครับแม่ๆพ่อๆสวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับบ่ละอาจสิมือสองมือหรือว่าอาจกลับบ้านอาจสิถ่ายอยู่ครับบ่รู้ว่าสิถ่ายหยังก็สิประมาณส่ำนี้ก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมจนจบครับ บ๊ายบายครับ